It's still right here.
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบรักอิสลาม
เธอรู้ไหมฉันรักเธออยู่ทุกวินาทีเพราะฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาแต่ว่าใจยัง รักเธอรู้บ้างไหมว่าฉันยังห่วงแต่ยังไม่มีสิทธิ์นั้นฉันเข้าใจ Yeah ฉันก็คงไม่มีเหมือนอย่างเขา
อ๋อโอเค ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะให้เธอไปแต่ว่าตอนนี้ฉันก็ไม่เคยสนใจรสชาติชีวิตฉันมันก็ออกไปฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันทำอะไรฉันไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากมาสนใครแต่ว่าในตอนนี้ฉันก็ไม่เคยสนใจฉันไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากมาสนใครรสชาติชีวิตฉันมันก็ออกไปว่าฉันไหวเหรอรู้ไหมมันเจ็บสักแค่ไหนเธอว่าฉันไหวเหรอและฉันไม่เคยจะสนใจและฉันไม่เคยจะสนใครใครจะด่าจะว่าอะไรฉันก็ไม่สนใจขอให้มีแค่เธอคนเดียวก็พอละปีใหม่ปีนี้ฉันไม่ต้องการอะไรขอให้เธอกลับมาแค่นี้ก็พอมันไม่มีอยากคิดว่าไม่อยากมาสนใจรสชาติชีวิตถ้ามันก็ออกไป เอ้ย โอเคถ้าเกิดว่าเงินทองฉันหาไม่ได้ล่ะแล้วเธอจะทำยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่สนใจแล้วเธอจะทำอะไรนักหนาวะเธอจะทำอะไรนักหนาสำหรับฉันคนสำหรับฉันมันก็เป็นคนเหี้ยสำหรับของฉันมันก็เป็นคนเหี้ยธรรมดาที่เธอไม่ต้องการคนหนึ่งนั่นก็พอละและฉันก็ไม่เคยจะสนใจฉันไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากมาสนใจรสชาติชีวิตฉันมันก็ออกไปโอเคถ้าเกิดว่าเธอไม่ให้ฉันก็หาไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ฉันก็ไม่สนใจฉันจะหาให้เธอกับทางที่ดี
เธอรู้ไหมฉันรักเธออยู่ทุกวินาทีเพราะฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาแต่ว่าใจ ยัง รักเธอรู้บ้างไหมว่าฉันยังห่วงแต่ยังไม่มีสิทธิ์นั้นฉันเข้าใจ ฉันก็คงไม่มีเหมือนอย่างเขา
ลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยยอมให้เธออดไม่ใช่กดมันแต่ผมก็ยอมให้เธอบ่นตอนเธอหนาวเป็นพระให้เธอเป็นเหมือนกระสอบไปลมที่เป็นจียืนให้เธอตบจะเขียนถึงเพลงหนึ่งไม่ต้องห่วงเพื่อนกูเคมึงใช่ผมไม่อยากทำให้เธอเป็นต้องกลับตัวผมแค่อยากจะได้ตัวเองคืนคนที่มีความสุขมากกว่านี้จะได้นั่งร้องไห้มากกว่ายิ้มความรักทำอะไรให้ไม่ได้มากกว่าพิษก็ได้ในใจร้ายมากกว่าติดแค่หัวใจก็ไม่เคยสนใจรสชาติชีวิตผมมันก็เข้าไปคุณรู้ตัวดีว่าผมมันแย่ผมมันแย่แบบที่เธอไม่ต้องการไงโอเคไหม แค่นี้มันก็ชัดพอยังล่ะเพราะผมมันแย่ เงินทองผมก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าตอนนี้ฉันก็ไม่เคยสนใจแล้วเธอมันต้องการอะไรกับฉันอีกแล้วเธอต้องการอะไรกับฉันอีกฉันก็จะบอกไปว่าเช็คได้เป็นล้านแต่ผมมีแค่พันแต่ไม่ได้รับบางทีก็ขยำที่ผ่านพ้นเวลาแค่วัน คนอื่นช่างแม่มันหัวใจฉันปวดหนักยังไม่สะดวกกลับไปแต่งเพลงนี้ให้เธอเสร็จเปิด interface อัดไมค์กับใจและตัวที่ฉันยังพอไม่คิดถึงเธอลูกผ่านนั่งกินนอนกินเธอไม่เคยสนกรเงินกรดินตาแตก playlist เปิดไอซอนวีพอดียังรักเธอไม่อยากกวนใจจะไม่ดาวดวงนี้สวยกว่าดวงใดพูดแล้วก็เห็นต่อไปรักเธอช่วยเองจนตัวตายโอเคข้าวหม้อนี้มันก็คงไม่หวานถ้าเกิดไม่มีเธอ แต่ว่าในความรักครั้งนี้มันก็ไม่เคยสนใจความรักของเรามันก็จะพร่ำเพอหัวใจของผมนั้นมันก็ยังมีแต่เธอโอเคชีวิตฉันก็ไม่เคยสนใจฉันไม่อยากจะคิดแล้วไม่อยากมาสนใครรสชาติชีวิตถ้าวันนี้มันก็เข้าไปฉันก็รู้ด้วยดีว่าฉันมันแย่เงินทองไม่มี เธอฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันมันแย่เงินทองไม่มีฉันมันอัปลักษณ์ฉันอาจจะเธอไม่ต้องการฉันหรอกโอเคก็ขอให้เธอไปเจอกับคนที่ดีกว่าฉันละกันนะ
เธอรู้ไหมฉันรักเธออยู่ทุกวินาทีเพราะฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาแต่ว่าใจยังรักเธอรู้บ้างไหมว่าฉันห่วงแต่ยังไม่มีสิทธิ์นั้นฉันเข้าใจ ฉันก็คงไม่มีเหมือนอย่างเขา